สวัสดีค่ะทะแดมมันคือ มันคือเศษเครื่องครัวที่เราบอกไป นี่แหละเราบอก เราบอกว่าจะมาแกะอุปกรณ์ก็ขอประทานโทษด้วยที่เราแกะอุปกรณ์ไปแล้วแล้วเราก็เสริมไปเอาของมาเสริมหมดแล้วแหละ ก็นั่นแหละก็ขอประทานโทษด้วยที่เราแกะไปแล้วเพราะว่านี่มันผ่านมาหลายวันแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึง โอเคค่ะมาคุยกันต่อเลยคือมัน มาหลายวันแล้ววันนี้ก็วันที่ เอ๊ะวันนี้วัน อังคารค่ะก็ ตอนนั้นที่เราถ่ายคลิปแกะกล่องมันอะ วันอาทิตย์อะก็ผ่านมาหลายวันแล้วแล้วก็เลยแกะเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปความจริงแล้วก็ถ่ายคลิปตอนแกะอุปกรณ์ไปมาไปแล้วแหละแต่ว่าเราถ่ายไม่จบเมมมันเต็มซะก่อนอะ เมมมันใกล้จะเต็มแล้วแล้วมันก็ใกล้จะเต็มอีกแล้วแหละเรามาเริ่มรีวิว โซนนี้กันก่อนดีกว่านะคะโซนตรงนี้นะคะ ก็จะให้ดู แบบนะเรานั่งเก้าอี้อ่ะ นี่ของมาเสริมเรียบร้อยคงจะเปิดยาก ฝั่งนี้มันเปิดยากเนี่ย แต่ว่าฝั่งนี้มันเปิดง่ายเราก็เลยเปิดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะมีเค้กค่ะ เค้กมันก็จะแถมมานะ นี่ค่ะ จะเอาออกมาได้ จะเป็นเค้กช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ยากนะ อันนี้เราก็อยู่บนบ้านบาร์บี้นะ แต่ว่าเขาไม่รีวิวรีวิวแต่ข้างบนเพราะว่า ความจริงเซ็ตเครื่องครัวเก่าเราเก็บไว้ในกล่อง เป็นกล่องเก็บเตารีด เนี่ยในนี้ไม่มีของอะไรหรอก แต่บางอย่างจะใส่ของที่ไม่แท้ แล้วก็จะมีพวกของแถม แต่บางอันน่ะผลไม้กระป๋องที่มากับเซตเนี่ย เซตเนี่ย ก็เอามารวมด้วยแต่ว่าอีกเซตหนึ่งหายไปไหนเราก็ไม่รู้ อันนี้อันนี้เราเอามาเสิร์ฟโอ้ย ขอโทษในการที่ไม่สะดวก แป๊บนะ ดูก่อน อ่ะไม่เป็นไรหรอกหล่นหายไม่เป็นไร ดีกว่าหล่นหมดอะนะ นั่นแหละมันจะจะมีอยู่ สามอันเลยจะมีน้ำผึ้งแล้วก็ อะไรพวกนี้ ปิด อันนี้จะเป็นของที่สองสองอย่างนี้ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะก็เอามาซื้อ ส่วนนี้กดปุ่มนี้อุ้ย เรากดถูกปุ่มหรือเปล่าเนี่ยเรากดปุ่มนี้ จำไม่ได้ ปุ่มนี้สองปุ่มนี้ก็กดไม่ได้ปุ่มนี้กดไหมกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ก็ สองอันนี้จะเป็นของเสริมค่ะแป๊บนะ นั่งก่อน นี่จะเป็นเค้กไม่แท้ค่ะ เป็นเค้กแบบ เลื่อนออกมาเป็นถ้าเกิดเลื่อนออกมาหมดก็เป็นตะแกรงก็ได้ ข้างล่างก็เลื่อนได้ เป็นเค้กรูปหัวใจ ทีนี้จะมีของอยู่ก็จะมี แตงโมนะ จะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง จะมีแตงโมอันนี้มันแถมมาให้นะ อันนี้แถมมากับเซตเออเก่าเป็นนม อันนี้ดึงมาจากพวงกุญแจ น้ำผลไม้รวมสี เหลือง เออน้ำเป๊ปซี่ น้ำแดงค่ะ เราไปดูโซนต่อไปกันเลย โอเคค่ะ ก็เราจะขยับเข้ามาให้ดู จะได้เห็นกันชัดๆ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เออรีโมททีวีเราเอามาไว้เฉยๆ ก็นั่นแหละ มา มาดูของข้างในกันดีกว่า โอ้ย จะมีของอยู่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของของในนี้ มีแค่อันนี้อันเดียวที่เราเอามาเสริม ของไม่แท้นะ เหมือนกับในเรื่องอลิสแดนมหัศจรรย์อะไรนั่นแหละ เหมือนกัน เหมือนของจากในนั้น จะเป็น ถาดถาดนะคะ เสียงหายอะไม่แกะ กระทะก้นแบนๆ จะมีพวกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้แล้วก็มีแก้ว แก้วที่มันแถมมา แล้วก็จะมีหม้อค่ะ ในนี้ในหม้อนะจะมีซุปอยู่ ได้กลิ่นทุเรียนใครกินทุเรียน อันนี้ จะมีพวกซุป จะใส่พวกผลไม้จิ๋วๆที่มันแถมมาด้วย ไม่มีที่ไว้อะ กว่าไปไว้ที่อื่นแล้วมันหาย ก็เลยมาไว้ในหม้อ หม้อใหญ่ แล้วก็แก้ว แก้วใหญ่กว่าบาร์บี้อีก ก็แบบดู ตอนนี้จะเป็นซิงค์ค่ะ ตอนนี้จะมีของอยู่ ที่จะมีกาแฟ อันนี้มันเราเปิดออกมา เราไม่มีที่ไว้เราเลยมาไว้ตรงนี้ ก็เอาไว้มีที่ไว้มาเลยเราข้างนี้ จะเป็นซิงค์นะ แล้วก็ปรับได้ แล้วก็จะก็คงจะ หมุนได้ด้วยนะคะ ปรับได้ แล้วก็จะมี จะมีกาน้ำเหมือนของในอลิสแดนมหัศจรรย์เหมือนกัน แป๊บนึงนะโทรศัพท์มาเดี๋ยวเราไปรับโทรศัพท์ก่อน โอเคค่ะ ขอสักครู่นะคะ แม่เรียกไปเอาข้าวก่อน แป๊บนึงนะขอตัดต่อ เออเราไปเอาข้าวก่อนแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ เฮ้ย ขึ้นมาเนี่ย โอเค มาเข้าเรื่อง เนี่ย นะ มีฝาอยู่เดี๋ยว ฝาเราเอาใส่ไว้ในเนี่ย จะมีไหม ไม่ เอาอยู่ไหนอ่ะเอาอยู่นี่ ใส่ให้ดู มันปิดไม่ได้นะ มันแค่แบบวางได้เฉยๆ เมื่อกี้ไปเจอด่านแมวมาเลยขึ้นมาช้าหน่อย แต่ว่าตัดต่อไม่รู้หรอกว่าเร็วหรือช้า เนี่ย มันจะใส่ได้เป็นแบบนี้ นะคะ นะ หน้าคว่ำก่อนแป๊บนึง เพราะว่าเราไม่มีโอ้ย ฝาตกแป๊บนึงนะ โอเค จะเป็นกานานะ แล้วก็จะเป็นจานที่ยังไม่ได้ล้างสีฟ้า น่ารักมาก แล้วก็ขอนั่งก่อน เนี่ยใช้เออ มันเป็นเก้าอี้เตี้ยกับเก้าอี้แบบนี้ เสริมให้มันเราสูงตัวสูงขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งเราก็คงถ่ายไม่ถึงอ่ะ เพื่อนๆก็อาจไม่เห็นถึงนี่ จะเป็นที่เก็บพวกอะไรอุปกรณ์อะไรพวกนี้ จะมีพวกหม้อจิ๋วนะ จะเป็นพวกหม้อจิ๋วเปิดได้ มันจะมีหม้อจิ๋วสองหม้อ แล้วก็จะมี ทัพพีกับตะหลิว อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ทัพพีหรือเปล่า ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ว่าเป็นอะไรคอมเมนต์ คอมเมนต์กันด้านล่างให้หน่อยนะคะ ตามความคิดเห็นนะ แล้วก็จะมีช้อนสีม่วงแถมมากับ ไอ้ใส่พวกนี้ แล้วก็จะมีจานที่แถมมา จะเป็น อะไรเป็นถ้วย เป็นยางลบอาหารนะ เป็นถ้วยใส่ อะไรนะ ไอติม แบบถ้วย จะเป็นจาน ที่ทำที่ทำจากเซรามิกเป็นไก่ สองใบ แล้วก็เป็นชามค่ะ ชามไก่ที่ทำจากเซรามิก ซื้อจากสวนจตุจักรนะ เซตละห้าสิบ อันนี้มันมีความจริงอันนี้มีสี่อันนี้มีห้าแต่ว่าเราทำหายไปหมดเลยความจริงอะ เราทำแตกไปอันนึงแล้วก็ให้เพื่อนไปอีกก็เหลือสี่ใช่ไหมอันนี้มันมีสี่อยู่แล้วอีกสองใบเราก็ให้เพื่อน ส่วนอันนี้มันมีเหลืออยู่สี่เหมือนกันเราก็ ให้เพื่อนเหมือนกัน ก็เหลือสองเท่ากันนะคะ ปิดมันจะปิดเสียงดังนิดนึง นั่นแหละ จะมีที่ห้อยผ้าเช็ดมือด้วย ก็นั่นแหละก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย